ฟังความแพทย์หมอ
วันนี้เพิ่นว่าว่ามาก
มันแข็งแห้งมันแข็งแห้งไว้
แต่ว่าเจ้าประมาทบอกแพทย์หมอ
อ่า
มันก็บ่
บ่บ่
บ่ได้ประมาท
แม่นประมาทเขา
บ่แม่นว่าประมาทเพิ่น
เออ แต่ว่าเรื่องมัน
ตามว่าบ้านเราเคยเฮ็ดหั้นนะ
อืม แล้วแนวนี้เนาะแล้วเพราะว่าพระวังเบิ่งมันหันแห่งเสียมือบ่พวกเฮานี่
เออกาว่ามันอยู่กินน้ำกินในมันหันแห้งพู้นแหล้ว
มันสิลงกับตาจอยนี่แต่ผู้ขอต่อแขน
อืมแล้วก็
เลือดตกยางออกแม่นว่าเบาค่อยเว้าแต่
เอาลูก
แม่น
ว่าตาจอ
พา
แม่นแม่น
ยสิพร้อมหรือบ่พร้อมเขาก็ยังบ่จัก
ไปห่วงหมอ
แต่ได้คิดอันปูกับยาแล้วว่าแบบนั้น
บ่พร้อมกับเฮาสิเฮ็ดให้มันอยู่
เออมี
อืม
ปลูกเอามัน
หยังก็
ออกพื้นออกไฟ
นั่นแหละ
คุย
เออ
เนาะ
กัน
เออ ออกพื้นออกไผประวะประวางพุ่นแหละ
แขนเนาะคัน สิบบ่โยเช้าบ่โยก็ฮ้อนน้ำหยังหั้นแหล้ว
อันนั้นแล้วบอกกันที่ชื่อแล้ว
เออ
กินน้ำร้อนหั้นแหละ
แนวคิดแม่ว่าสิเอาเตาเอาหยังมาพ่อนางให้มันถึกกินไผอะนะ
เมื่อพอเห็นแล้วพอเขามากหมดนี่ตาจอยมาบอกให้มากพอก็มาก
เกียมแม่นเบิดละใบหนาดไปเป้ามาเบิดแหละ
เมียนมาใบหนอกใบดาดวานยาทนัง
เพราะว่าอ่าอยู่โรงหมอนั่นแต่ละ
โอ้ใบนอกใบหน้านี่ถ้ามีแล้วต้มอาบเลยแหล้วสิเป็นหยัง
มี
อันนั้นแล้วยัง
แนวมัน
มี
ว่าอยู่
หักยากะเกียมมาแล้วฮะ
เอ
ฮีตของโบ่ราณเฮาแต่
อ
จนไปซื้อฟาบัต
สืบกัน
เออ
มาเห็ดนี่
ซื้อหอพัดมาเฮ็ดค่ะแล้วเพิ่นว่าเออมากมากบ่จ้าว่า
ตลอดตะลึงแล้วมันเลยมาตาจอยมาบอกแพทย์หมอมาให้อยู่แล้วพอเขากลับบ้าง
มาก
เนินดอกเรื่องมัน
เนี่ยนั่นบ่ร้องว่าเออว่าเพิ่นมาอยู่ดอกว่ากะยาแหละ
แต่ส่วนหนึ่งเนาะส่วน
บ่อยู่อยู่โรงหมอมันอยากแบบนั้นไดถ้าเราไป
และและ
เนาะ
และส่วนสอง
คลอดอยู่โรงหมอเพิ่นสินะ
ส่วนสองเขายังมาทันตัดขาดว่าก็พังหางเสียงชุมลูกอีกเขาชุมลูกว่าพร้อมเพียงเฮียงนากันเห็นดีเห็นพร้อมในใดพวกเขาก็บ่ตัดเนาะอยากให้อยู่ไผก็อยู่อยากให้ต้มน้ำบ่ต้ม
บ่
น้ำร้อนน้ำอุ่นอยู่พื้นอยู่ไผไอ้พื้นไอ้ไผถือกับพวกเขาก็พังหางเสียงหลายคน
บ่
เอา
เนาะ
ดอกแต่
โดย
คือ
เฮา
อืม
คือรถเจือกรถหยังเขาก็ยังย่างไผเนาะ
เนี่ยแต่บนพื้นฐานมันก็อยู่ในคำตัดสินของอันพ่อแม่มันเอออันนี้ความผู้ความยาเว้าอันนี้แต่เบื้องพ่อแม่เขาแล้วบ่ทันเว้าหยัง
มีแฮงไหน
ผัวเราแหละตัดสิน
เออ
เออ
แนวใดสิแข็งแรงไวเนาะ
เอายกยกยกตัวอย่างเป็นมาคอยบอกกันได้แพทย์หมอบ่ให้เจ้า
บ่ ว่าเอาลิ ตัดชีนอยู่เฮาว่าจะว่าอยู่ไผว่าโอ้ยเป็นทันเป็นนี่เพราะว่าเอ้าเพิ่นมาให้อยู่เจ้าคืออยู่หั่นนะ
ไกลพื้นไกลไผพระเจ้ายังเฮ็ดอยู่นะ เออ นะ
ก็ให้พร้อมกันเนาะ
แม่นบ่พอเว้านี่ถึกแล้วบ่
ให้พร้อมกันจังอยู่
คันคนกับช่วงเฮามันบ่ได้ขาดโตไปนี่อยู่ชีวิตการเป็นอยู่มันดีหรือร้ายก็ขึ้นกับเขา
เออมันขึ้นกับ พ่อเขาเฮาเว้านะบ่
อืม
มีแต่
ตัดสินแม่ตัดสินว่า
ปรึกษากันเนาะดองเด้อเจ้า
ปรึกษากันหั้น
เออ
เออเออสิถามกันนั่นแหละจังว่า
แหล้วเท่านั้นแล้วดองกัน
ปรึกษากัน
แต่ว่าเมียข่อยแล้วพะเราผ้าข้อแต่แท้แล้วก็อยู่ได้อยู่หาหกมื้อ
แน่
นี่คนในบ้านนะฮะก็ออกผูกแขนเมื่อวานมื้อซืนนี่ลาว
ในบ้านชีวิตเดียวนี่
แพทย์หมอนะเพิ่นบอกมาให้อยู่นะบ่แม่นหยังดอกเพิ่นย้านเฮายากซื่อๆคันเฮาอยู่ก็สิเป็นหยัง
แห้งพาท้องครับ
แดนนั้นเนาะ
อ่าเพิ่นย้านเฮายากพันเตรียมหั้นนะ
ไป
เอออ่าได้ได้ได้ค่ะ
อ่านี่แหละดีใจนำเห็นหน้า
อ่า
โดยโดยโดย
ลูกหน้าหลานมา
อ่าๆอยู่ดีไม่แห้งเด้อบัดนี้เด้อ
อ่
หักแพงกันคื
โดย
าเอาเอา
อเก่า
โดยสบาย
เอา
โดยโดย
กันใหม่
ดี
โดย
อ่า
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคนนะสบายดีเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดชานของปู่ของน้องตุ๊กแล้วล่ะพี่น้องเนาะมาส่งเพิ่นถือว่าภารกิจเฮาก็เสร็จสมบูรณ์เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่ได้ดีใจน้ำพี่น้องเนาะดีใจน้ำเพิ่นที่ตลอดปลอดภัยตาจะแดงเบิดว่าดีเลยหัวก็ยองอีกเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องจะมองละจะเที่ยงแล้ว
มารถมา
เดินที่ในแล้วอืม
เดินถอยอยู่ใน
ต้มคันว่าไปหมอบ่ให้อยู่ค้ำก็ต้มกินเอาน้ำร้อนเฮาก็อยู่ในบ่ออกนอกเนาะ
ไปได้ นี่ นี่จะเป็นบอนที่ว่าเพิ่นสิให้อยู่นี่เพิ่นเว้านะมือนั้นนะวันนี้มีคนอยู่บ่บ่าวเวียง
ไหนคือบ่ได้มีไผอยู่โอ้ยได้แล้วเหรอโอ้ยได้แล้ว
เนื้อรถจักรก็มีอยู่
ทางจอยยังไม่ได้มาบ่
เออ
แม่
แม่นแม่นแม่นทางของแม่แท้
เรือหลังนั้นแหละพี่น้องเพิ่นสิอยู่เพิ่นว่านะ <sighs> ฮ่าพื้นที่นี่มันเป็นพื้นที่ที่ว่า ค่อยค่อยโน้นค่อยโน้นอืม
แม่สำคัญต้องอยู่ในแม่สำคัญที่สุด
อืม ยันหนาวยันหยัง
รถเป็นแม่ของเรา
บ่มีหมอน้ำห่อนบ่ล่ะก็ไม่ใช่ใส่
เบิ่งแน่น้องตุงลงรถเราปากบ่ได้เลยเบาดิ
ต้มกินน้ำอุ่น
เมื่อยบ่
เมื่อยวะลูก
อยากน้ำ
อยากกินน้ำ
ต้มน้ำใช่
น้ำอันนั้นก็ได้ น้ำหัวเชื้อกินแล้ว
หมอน้ำห่อนเคยมีมันไม่หมอน้ำห่อน
เอาก็ไปจัดกัน
ถ่ายผัวแล้วมาต้มแล้วย่างไปล่ะโอ้เอาว่าเรามาลึงไว้แล้วคนน้อย
อ่ะเรื่องไว้ละมุงก็มี
ให้เรามาต้มน้ำร้อนให้นี่
เอานะ
ได้เอ้ย
มันถ่ายบ่ได้นะย้อนแสงแต่น้องตุ้งหันหน้ามาพี่น้องน้องตุ๊กเอาคนน้อยมาเรื่องไว้
เพิ่นยังบ่ได้เตรียมมาอย่างเนาะ
ลงมาเราเลยลงไปเกิดไกลแล้วเสร็จ
มาผัวอะอุ้มลูกมาขึ้นไปหาหนัง
เออให้แม่เนี่ยให้แม่เท่านี่
อ่าให้ให้แม่ อืมให้แม่เฒ่าเฮ็ดอันนั้น
ฮะ
นี่แหละผมว่าอยู่มาอยู่พ้นมาเชื่อคอย
อยู่พี่แล้วเพิ่นให้อยู่พี่เนาะ
มันยากอะไรเบี้ยงานนะ
น้ำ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 
อ่า
มันใส่ได้บ่เนี่ย
เราอยากกินน้ำ
เจอแล้ว
จักแล้ว จะข้าวต้มใส่หยังเจ้าก็ล้าง
เพราะว่าคอยก็บ่ได้เคยมาเนาะ
น้ำน้ำน้ำขวดได้ใช่
ครั้งแรกในชีวิตนี่แหละเขา
บ่
อืม
ครั้งแรกในชีวิตนี่แหละเขา
บ่น้ำน้ำขวดน้ำนั่นเอามาอยู่บ่ตอนนี้พุ่นน้ำรถบ่เบิ่งไอ้
เอาเอาน้ำเทียนะ
อ่าโอเคเอ้ยบาย
เอาน้ำที่เขาซื้อมา มาต้มมาแล้ว
มันก็บอกคุณต้มกะทิกินนั่นแหละ
มีแห้งนี่ออกมาจากโรงหมอ
มีแห้งละ
โดย
เดี๋ยวนะเอาน้ำตัวนี้
เป็นอะไรอยู่ห้องหมอจังว่าบ่มีแฮง
ต้ม น้ำกันนะมาเป็นรถ
อยากมานั่นบ่
ตัวนี้มันเย็นโพด
ไม่ได้เอ้ยน้ำตัวนี้มันมันบ่เย็น
เอาตัวนี้เอา น้ำตัวนั้นมันนะ
มีแฮงแล้ววะมาตัว
อืมแห้งเรียบร้อยแล้ว
อยู่ห้องใด
อันนี้มันยังแถมมุ้งยังแถมตัวนี้
มึงนิดหน่อยเลย
อืมคนน้อยอืม
คือคือเก่าเอามากลางไป
อืมท้ายนิดหน่อยบ่เจ้า
ตัวนี้เด็กน้อยบ่
เออเพิ่นกลางแต่เก้า
ฮะ
เพิ่นกลางตอนเรามาใหม่เด้
อ่า แมงผึ้งสามารถสิบอกเลข
อืมเพิ่งบ่
เพิ่นสิบอกเลข
โอ้ยเพิ่งตาย
เออระวังมันตอดเด้อมันตายมันก็
แต่ผมถือคน
ตายตาย
บักได้
น้อย
นั่นแล้วเนาะ
ไล่มันนั่นตัว
เพิ่งบอกได้เลขเพิ่ง
แม่ย่าเพิ่นไปเวียกบ่
ไปผูกแขนเขาเราเมา
อ๋อ
อันนี้ก็เมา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 ถามมันซื่อเขาบ่ให้มาแล้วเราตัวบ่ไปไกลเขาจะตั้งโยเขาก็บ่อยากให้
อันนั้นเราว่ามันนี่จ้ำคือกันเราว่าบ้านเจ้ากันเนาะ
เออ
ผู้แคนจ้ำคือกันบ่เออ
ในสามเอาไม้สามคำก็มีปากหน้าก็มีก้นมื้อนี้มันมื้อ
เดือนสามเนาะ
อืม
ฉันมันมี
มือสามคำได้
มันดีเดือนสามไม่สามครับเดี๋ยวเนาะ
อืม
มาพี่
แต่ชุมเฮาก็
อันนี้เจ้าดีพ่อเนี่ยโอเค
เออ
เบิ่งเอาอะไรเฮียนเอาเงินโยมยันหยัง
ต้องเจ้าก็ต้องจะอ่านกว่าเก่าแล้วมันของน้ำของในมันตบผ่าตบแพ้แหละ
อืม
อืม
น้ำในก็อาบไว้ก็ต้มเนาะน้องตุ๊กไม่ได้อาบน้ำสามมื้อเลยบ่หามื้อ
ก็แต่ไป
แม่นบ่ แม่นบ่
ไปคลอดตอนมื้อนั้นก็บ่ได้ชูนน้ำเลยชูนแต่ปากกินเท่านั้น
ว่าดอก
นี่เราอาบแล้วเราจะไปนะ
แม่นบ่
ไม่ได้ต้มก็อาบแล้ว ถามแม่เจ้าแหล้วถามเพิ่น
เที่ยงเลยเด้เนาะเผื่อมาฮอดจนเที่ยงเนาะ
อืม
อ่า
ถามผู้ใหญ่ผู้เตเพิ่น
บ่ฮอดตอนเที่ยง
เพิ่นว่าไปได้อืม
จนเที่ยงเที่ยงเนาะ
ต้องมีคนบอกได้ยังสิรู้จักเนาะ
แม่นแล้วบ่จ้อย
ต้องถามยาถามหยังหั้นแหล้ว
ถามผู้ใหญ่นำแล้ว
บ่แม่นสิออกไปข้างนอกคือเจ้าเคยออกบ่แม่นถึงลมหลายก็บ่ได้อีก
ไป
ไปไส
มึงอะนะเดี๋ยวเราก็ได้
เมื่อเด้
เอาเวลานาทีแล้วเพื่อไปต่อตัวขี่รถ
บ่ว่าติ
เหรอ
จัก
โดนโดนขี่รถเนาะใช่
จักหน่อยบ่
เนี่ยเต็มปล่อยลงไปขี่รถ
ดูแลน้องตุ๊กก่อนบ่
อ่าจบจบคลิปก่อน
อืม
อืมนะสัมภาษณ์สาวจ้อย มีหยังอยากบอกน้องเพิ่นก่อนเมื่อก่อนกลับเนาะตูเวียง
อืม
นี่ยังกับคันแม่นนั่นก็โทรหาชุมอ้ายคันชุมอ้ายพอซอยได้ก็สิมาซอยเด้อน้องตุ๊กเด้อ
นี่แหละก็ถามแม่นี่แหละเนาะแม่เราก็จะสิเบิ่งลูกก่อนนั่นแหล้ว
อืม นั่นเลยมีแต่ว่าทางนี้ก็มาส่งแล้วก็สิขึ้นอยู่เฮือนบ่เจ้าก็ได้ขึ้นอยู่พุ่
ทาง
ก็สิ
นบ่
ขึ้นไปอยู่พุ่น
อ๋อ
ตอน แลงก็คือสิขึ้นไปนอนอยู่เรือน
อาๆๆ
ตอนเว้นแล้วอยู่นำลูกแบบนี้
กลางเว็นก็มาเบิ่งลูกแหน่
เออ
เพราะว่าคันลูกไข้วางแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกคือกันแหละกับพ่อ
เอออาๆๆ
เพราะว่าหาเช้ากินค่ำเนาะคันบ่หาเงินแบบว่าสิมาอยู่แนวนี้ก็บ่พอมี
บ่ได้เนาะ
แม่น
เออ
มันก็ต้อง
แม่นแล้ว
บ่มีรายได้นะ
มันก็บ่ได้กินเนาะคือว่า
โดยโดย
ป๊าดโตสร้างเป็นเนาะ <laughs> ดีใจแล้วมาฮอดเฮือนฮอดชานอย่างปลอดภัยแล้วเนาะ
เออดีใจหลาย
มาส่งฮอดนี่แล้วเด้
ติ่งร้อนๆอยู่
คือว่านั่นแล้วบาดนี้
พอน้อย ลุงเมื่อก็เด้อบัดนี้ลุงสิเมื่อแล้ว
เขาจ้อยเพิ่นยังมาบ่ฮอดเนาะขี่รถจักร
ย่างเนาะขี่รถจักรเพื่อสิถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะทางไกล
อืม พุ่นแล้วบาทนี้ดี
เพื่อเพื่อเราเล่นอ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีก
ดีบ่ดี อืมดีบ่ดีบาท
เพิ่นสิเปลี่ยนมันเครื่อง
ไปนี่ก็ต้องพักความร้อนเนาะทางไกลพักความ
ผูกแขนผู้ได้บาทนี่สิได้พ้อกันดีบ่ดีเนาะ
ออกคืนออกไปพุ่นแหละ
ร้อนพักเครื่องรถ
คัน
บางเทื่อ
มันมาฮอดเร็วได้
มีโอกาสได้เข้ามาก็สิเข้ามา
อ๋อ
โดย
คันนั้นนั่นก็ทางเตอร์พะแหล้ว
อาๆๆๆ
เนาะบ่าวเวียงไส
ประมาณประมาณจักมื้อเขาเจ้าออกไป
ก็ยังบ่รู้
เออ
ยังบ่รู้บ่
โดย
ขนลงไปแล้วเครื่องของจากรถจากราง
ถามแม่เจ้าซะ
ประมาณบาดแผลหายก็บ่บ่เกิน 10มื้อไปบาดแผล
ผูกแขนแล้วเนาะ
เนาะ
ภายในหายเพราะว่าบ่ได้อยู่ไผเนาะ
แต่ก็มื้อเนาะบางเทื่อเนาะอยู่ไผ
คนบ่ได้อยู่ไผมันก็สิช้าแหน่หน่อยหนึ่งโดย
เจ็ดมื้อ
โดย
เพราะว่าเราบ่ได้อาบน้ำร้อนกินน้ำร้อนมันสิแผลภายในมันสิหายยากนะ
ว่าคือแถวชนเผ่าอัน บ่รู้เพิ่นนี่สามมื้อเขาเจ้าอยู่
อืมนานๆหาย
อืม
โดย
แถวทางบ้านเขานางดอยสามมื้อเนาะ
นั่นแหละ เจ้าก็เบิ่งลูกเบิ่งเต้าที่ได้
สุขภาพบ่ค่อยดีนะ
ออกหน่อยบ่
แบบนี้
ทางนั้นน่ะ
อยู่หน่อย
มันแล้วแต่
สอนนะ
เห็นบ่
ร่างกายเนาะแล้วแต่ร่างกายของบุคคลที่ได้ลูกเนาะ
แม่นแล้ว แต่ละคนบ่คือกัน
นั่นแหละเบิ่งลูกสอนเอาแหละลูกเต้า
โดย
วันนี้นะต้มน้ำบ่ต้มน้ำกินบ่
ต้มน้ำให้ลูกนางตุ๊กกันกิน กินน้ำอุ่นๆเนาะกินร้อนหลายก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ให้กินร้อน
อืม อืม
อยู่ก็อยู่แถวนี้แหละอบเอากับช้างเนาะ
แม่นบ่บ่จอย
แม่นเอาคนอยู่ไผเนาะจะไปตากลมมันก็บ่ได้เอาไปเฮ็ดไปชักอันนั้นน่ะ
ไม่ออกแล้ว
เบิ่งได้ไปทาง
เออไปทางลูก
เขาบ่ได้เฮ็ด
มันได้แล้วนะดิ
ว่าให้แล้วจมออกแล้วก็ดึง ดึง
ดึงขึ้น
อ๋อ
ดึงต่ำๆเออ ดึงให้มันขึ้นรถ
ไปแทงลูก
เอ้าเป็นหยังวะ
อืม
ดึงดึงดึงแล้วมันก็ลั่น
เอ
เออ
อ
จะไปบีบมันแดงนะมันก็งับแล้ว
ไปเฮ็ดมันแทงลูก
เออ อืม
ตายอยู่ซื่อๆแล้วบ่ได้ตกไปใช่
เขาลืมล็อกในนี้
อืมนั่นนั่นไปทางลูกแล้วบ่ได้เด้
นี่แต่ว่า กลับได้บัดนี้บอกใช่ใช่เฮาก็ได้วะ
กลับ ไปกันกลับ
ข้าวเนี่ย
โดยโดย
มีเขาเฮ็ดบุญเด้
ขอบใจหลายๆเด้อ
แม่
อยู่บ้านก็ได้
อืม
กลับเด้อ
จับเด้อน้องตุ๊กเด้อ
กลับเรื่องทุก
กลับเด้อปู่น้องตุ๊ก
จับเด้อ
สวัสดี
อืม
ถูกต้อง
งงงงง
อ่า
กลับเด้อบัดนี้เด้อ
กลับก่อนกลับก่อนบ่จอย Channel
ไป
บ่เตียงลงมา
ครับบ่บัด
แม่นๆไป
น้องสาวเดือนสามก็แม่นน้องสาวคนล่มอยู่
อ่ะบาดนี้เว้าลีสิกลับก่อนเด้อพี่น้องบาดนี้เนาะ
บ้านแต่
จังไดก็อยู่ดีมีแฮงอย่าพาเว้าปิดกล้องก่อน โอเคพี่น้องเนาะสบายดี